สุดมหัศจรรย์ คำทำนายของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกี่ยวกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทุก ห้าสิบ ปีจะมีเพียงครั้งเดียว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ทุก ห้าสิบ ปีจะมีเพียงครั้งเดียว ที่ดวงฟ้าจะเปิดออกและแสงแห่งบุญจะส่งมายัง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะถูกฟ้าเลือกให้ได้รับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณหยั่งรู้อนาคตแห่งภาคอีสาน ได้เมตตาเล่าไว้กับศิษย์ใกล้ชิด เมื่อเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าในค่ำคืนหนึ่งของเดือนสาม ปีหน้า ท่านได้เห็นนิมิตอัศจรรย์ ท้องฟ้าเปิดออก มีแสงทองไหลลงมาจากยอดเขา และในแสงนั้นปรากฏมือหนึ่ง ที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ ส่องแสงสว่าง หลวงปู่เล่าว่ามือที่เห็นนั้น คือสัญลักษณ์แห่งผู้ถูกเลือก เป็นผู้ที่กำลังจะได้รับการปลดปล่อยจากกรรมเก่าทั้งปวง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี หลวงปู่ศิลาบอกกับศิษย์ไว้ว่า คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ใช่คนธรรมดา ท่านคือผู้ที่เคยสั่งสมบุญใหญ่ ไว้กับพระพุทธเจ้าในอดีตกาล และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ฟ้าจะเรียกให้ท่านคืนสู่เส้นทางบุญอีกครั้ง ในทางโหราศาสตร์ และทางศาสตร์ลายมือโบราณ กากบาทกลางฝ่ามือ หมายถึงจุดตัดของเส้นบุญและเส้นกรรม เป็นที่ที่พลังสองสายมาบรรจบกัน ในคนทั่วไปกากบาทกลางฝ่ามือ มักหมายถึงการต่อสู้ การพลิกผัน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลวงปู่ศิลาได้เตือนว่า เส้นนี้จะเปลี่ยนจากเส้นแห่งการต่อสู้ กลายเป็นเส้นแห่งชัยชนะ เพราะเป็นปีที่ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกัน เป็นจุดที่หลวงปู่เรียกว่าตำแหน่งแห่งพรหมเปิดประตู ผู้ใดมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะได้รับแรงดึงดูดของพรหมลิขิตครั้งใหญ่ ชีวิตที่เคยตกต่ำ จะพลิกสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยคาดคิด หลวงปู่ศิลากล่าวว่าปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จะมีปาฏิหาริย์สามชั้น สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ปาฏิหาริย์ที่หนึ่ง บุญกรรมเริ่มคืนกลับ คนที่เคยให้ทาน เคยอธิษฐาน เคยช่วยเหลือผู้อื่นมาตลอด แต่ไม่เคยได้รับสิ่งตอบแทนเลยในชาตินี้ ปีนี้บุญเก่านั้นจะหวนกลับมาทบต้น เหมือนน้ำที่ไหลย้อนคืนสู่แหล่งกำเนิด เงินทองที่เคยสูญหายจะกลับมา สิ่งของที่เคยเสียไปจะถูกแทนที่ด้วยของใหม่ที่ดีกว่า ปาฏิหาริย์ที่สอง ความสำเร็จปรากฏเร็วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลวงปู่เห็นว่าเพียงแค่ผู้มีกากบาท กลางฝ่ามือตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจ ใส่สิ่งที่ปรารถนา จะเริ่มเห็นผลในเวลาไม่เกินสามเดือน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง การงานและโชคลาภมีโอกาสสูงมากที่จะได้สิ่งที่ไม่คาดฝัน เช่น มรดกหรือเงินตกเบิก ปาฏิหาริย์ที่สาม เทวดาคุ้มครองโดยตรง หลวงปู่ศิลาเล่าว่าท่านเห็นเทวดาสององค์ ผู้หนึ่งถือดอกไม้ทอง อีกผู้หนึ่งถือพระขันแก้ว บินวนอยู่เหนือคนที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นนิมิตหมายว่าชีวิตจะได้รับการคุ้มครองโดยตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าศัตรูหรือคนที่คิดร้ายจะทำอะไรก็ไม่สามารถกล้ำกลายได้ หลวงปู่บอกไว้ว่าก่อนปาฏิหาริย์จะเริ่มทำงาน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเริ่มเห็นสัญญาณบุญเปิดเจ็ดอย่าง คือ หนึ่ง ฝันเห็นแสงทองหรือพระพุทธรูป สอง มีญาติผู้ใหญ่หรือคนล่วงลับมาปรากฏในฝัน สาม ได้กลิ่นหอมโดยไม่ทราบที่มา สี่ มีเงินเข้ามาโดยไม่ได้คาดคิด แม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย ห้า พบขนนกสีขาวหรือเหรียญตกอยู่หน้าบ้าน หก ระหว่างสวดมนต์หรืออธิษฐานรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านมือ เจ็ด อยู่ๆก็มีความรู้สึกอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากทำความดี อยากปลดหนี้ หากท่านมีอาการเหล่านี้ ให้รู้ไว้เลยว่าฟ้าเริ่มเปิดทางแล้ว หลวงปู่ศิลาได้เมตตาแนะนำพิธีเรียกบุญง่ายๆ ให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทำเพียงวันละหนึ่งครั้ง ใช้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้น ขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง ตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัย สอง วางมือทั้งสองข้างซ้อนกันตรงหน้าอก โดยให้กากบาทอยู่ตรงกลาง สาม หลับตาแล้วกล่าวในใจว่า ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ขออานุภาพแห่งหลวงปู่ศิลาเปิดประตูบุญ เปิดทางโชคลาภ ข้าพเจ้าขอคืนดีต่อกรรมทั้งหลาย และขอรับพรแห่งแสงทอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จากนั้นให้หายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง แล้วอธิษฐานสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิต หลวงปู่บอกว่าถ้าทำต่อเนื่องครบ ยี่สิบเอ็ด วัน บุญจะเริ่มรวมศูนย์อยู่ที่กลางมือ และจะรู้สึกถึงพลังอุ่นที่ฝ่ามือ นั่นคือสัญญาณว่าพรเริ่มทำงาน หลวงปู่ศิลาเผยไว้ในนิมิตว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีปลดหนี้กรรมของคนลายมือกากบาท เงินที่เคยหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ จะเริ่มกลับมามีเหลือเก็บอย่างน่าอัศจรรย์ บางคนจะได้โอกาสทางการงานใหม่ๆที่ไม่คาดฝัน บางคนจะมีคนมาชวนทำธุรกิจที่พลิกชีวิต และบางคนจะได้รับทรัพย์สินจากการช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่ได้ตั้งใจ หลวงปู่ย้ำว่าอย่าหวงบุญ อย่าขี้เหนียว อย่าปล่อยโอกาสบุญให้หลุดมือ เมื่อบุญถึงเวลาเปิด มันจะเปิดเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ในรอบ ห้าสิบ ปี ดังนั้น หากได้ฟังคลิปนี้ ถือว่าฟ้าได้ส่งสัญญาณให้ท่านแล้ว หลวงปู่กล่าวไว้ชัดว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากใช้พลังนี้ไปในทางผิด อาทิเบียดเบียนผู้อื่น โกงหรือพูดเท็จ บุญจะปิดทันที และจะกลายเป็นกรรมหนักย้อนคืน เพราะเครื่องหมายกากบาท เป็นประตูสองทาง เปิดได้ก็ปิดได้ และถ้าปิดฝาจะเงียบสนิท ท่านสอนว่าจงใช้มือที่มีกากบาทนั้นทำความดี ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ ช่วยคนด้อยโอกาส และผลแห่งบุญจะงอกงามขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเกราะป้องกันชีวิต หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวประโยคหนึ่งที่ลูกศิษย์จดจำไม่ลืม มือคนเรามีไว้ทำกรรมดี เมื่อมือมีเครื่องหมายแห่งกรรมเก่า ก็จงใช้มือนี้สร้างกรรมใหม่ที่งดงามกว่าเดิม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ หลวงปู่ได้ฝากพรพิเศษสำหรับผู้ฟังคลิปนี้ว่า ขอให้มือของท่านกลายเป็นมือทอง ทำสิ่งใดก็สำเร็จ หยิบจับสิ่งใดก็กลายเป็นเงินเป็นทอง ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งฟ้าดิน ส่องมายังชีวิตของท่าน นับแต่วันฟังคลิปนี้เป็นต้นไป หากท่านคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงรู้ไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ปีธรรมดา แต่คือปีที่ฟ้าเรียกให้ท่านลุกขึ้น เพื่อรับพรที่รอคอยมามากกว่า ห้าสิบ ปี อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปโดยไม่ทำบุญ ไม่สวด ไม่อธิษฐาน เพราะบุญใหญ่เปิดแค่ปีเดียว และเมื่อฝาปิดอีกครั้ง อาจจะรออีกครึ่งศตวรรษจึงจะมีใหม่ พิธีเรียกบุญหลวงปู่ศิลา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขออานุภาพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออานุภาพหลวงปู่ศิลา เปิดทางบุญ เปิดทางโชคลาภ ปลดหนี้กรรมทั้งหลายให้ข้าพเจ้า ให้ชีวิตข้าพเจ้าสว่างดั่งแสงทองแห่งธรรม สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ